สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่รายการ Hello Cello นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Blox Fruits นั่นเอง เย่ เย่เย่เย่ นี่ผม EP ที่แล้วใช่ไหมผมยังอยู่โลก2เอ้ยยังอยู่โลก1ตอนนี้ผมอยู่โลก2แล้วนะครับ แล้วก็ ผมตอนแรกใช้ผลพิษ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นผลพระ แล้วตอนเนี้ย ผมก็ มาใช้ผลมังกรแล้วนะคะ แล้วก็มีแค่2 skill เอง เราก็จะไปฟาร์ม mastery กันนะครับ อันนี้เป็น คลิปฟาร์มรัวๆ คลิปฟาร์มรัวๆเลย อึบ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  อึบอึบอึบมันอยู่ใกล้ๆไม่ต้องบินไปหรอก ยึบยึบ ระหว่างฟาร์ม mastery ก็เก็บเวลไปด้วยเลย เพราะว่าเวลใกล้800แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค อัดอยู่ แล้วก็ แป้งไปเลย อ้าวหาย <laughs> แป้งทีนึงหายวับไปเลยครับท่านผู้ชม หายไปไหนนี่ เดี๋ยว ดูดีๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันโดนบีบอัดเข้าไปในดี นี่ก็สวยดีครับ แป้ง แม่ง อ๋อ มันไม่ได้ มันออกมาแล้ว ปิ้ว ค้าง ย่อ ย่อ มังกรถึงแม้ใครบอกว่าฟาร์มยาก นี่ยังเอามาใช้อยู่เลย แต่มันก็ฟาร์มยากจริงๆแหละ ย่า โอเค 80 mastery แล้ว 80 mastery แล้ว วันนี้เป็นคลิปฟาร์ม mastery นะครับ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits นี่ผมทำความฝันของผมเสร็จแล้ว เพราะว่าความฝันของผมก็คือการได้กินผลพิษและผลมังกร ตอนนี้ผมใช้ผลมังกรถาวรอีก โอ้ยสวรรค์ ช่างฟ้าประทาน เดี๋ยวบอทหายไปไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หาบอทแป๊บ อ๋อ อยู่นู่น อยู่ไหน อ๋อ อยู่หลัง อย่ามึงอาจมาตลบหลังฉัน ปิ้ว ฮึบฮึบฮึบเราไม่ได้ใช้ผลโลเกีย เพราะฉะนั้นเราต้องหลบ ค้างค้าง <laughs> ช่วงนี้ค้างบ่อยหน่อยนะครับ ชึบ อ้าว skill ค้างครับท่านผู้ชม อ๋อแต่ก็โดนอยู่ เปลว กระสุนน้ำเอ้ยขึ้นตันไปก่อนกระสุนน้ำ น้ำเขาบอกว่าดับไฟได้ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ตัวเปียกก่อนติดไฟ ช่วงนี้ค้างบ่อยมากเลยครับ อึบอึบ step วงกลม step เดินเป็นวงกลม step เดินเป็นวงกลม ทางนี้โว้ยลองทิศลองทางแล้วมัน เวลาคิดสังเกตดูก่อน จ้า ชิง ใครตีอ่ะอ๋อมัน กระสุนน้ำ ย่า มันหายอีกแล้วครับอ๋ออยู่นู่น นิดเดียวจะตายแล้วจ้าโอเคมันตาย ตอนแรกใช้ผลมืดเปลี่ยนมาใช้ผลมังกร ถึงแม้มันจะฟ้าไม่ดีแต่มันก็เท่แหละนะ แล้วมังกรตัวนี้สีที่ผมชอบมากที่สุดก็คือสีเขียว ถ้าเกิดผลปลดล็อก skill แปลงร่างผมจะแปลงร่างแล้วก็ไป โลกหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นสีเขียวแต่ต้องรอดูก่อนว่า skill แปลงร่างสีมันจะเป็นสีเขียวอยู่แล้วหรือเปล่าจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยน จังหวะนี้ก็ step จุกครับ ผมคือราชาจุก โอเคอีก2ตัว ชึบ มาดิครับก็มาดิครับมีผลมังกรแล้วซ่า มันเดินทะลุ แล้วก็เสีย damage เจ็บไป1แผล เจ็บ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  โอ้เจ็บอีกแล้วเราช่วงนี้เสียเจ็บเยอะจัง ย่า กระสุนน้ำ ชึบ ชึบ พ่นไฟไปหนึ่งทีเริ่มแสงมันติด จริงๆผมชวนเพื่อนเขามาฟาร์มด้วยแต่เขาบอกว่าไม่ช่วยฟาร์ม เขาบอกว่าผลของผมต้องฟาร์มเอง นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเรียน step จุก ชะชะ step จุกนี่เรียนมาจากอาจารย์จุกแห่งชาติ จ้า โอเค เสร็จเรียบไปหนึ่งเสร็จเด้อ อ๋อตอนนี้ก็ใกล้ตายแล้ว ย้ายมาเรื่อยๆได้ จ้า โอเค quest เสร็จแล้วครับ อุ้ย mastery เพิ่มมาเป็น 88 แล้ว แต่หนทางยังอีกยาวไกลเลยครับ มัน skill ต่อไปใช้ 150 mastery หนทางยังอีกยาว อัพผลไปก่อน ตอนนี้ผลสำคัญที่สุด โอเค ชึบชึบชึบ ชึบ เจ้า เออค้างค้างชิง ชิง ป้า เจ้า นี่ไง ชุด combo ชุด combo ระยะใกล้ ชิง ชิง จ้า ตายไหม อยู่ไหน อยู่ไหนยังไม่รู้เลย ขอเดินหาสักแป๊บนะครับ อยู่ไหน อ๋อ อยู่หลัง เอ้า ไอ้นี่มันหลบ อย่าตบหัวเกรียนเลย อย่าคิดจะรีเลือดเด็ดขาด เฮ้ย จะ90 mastery แล้ว หนทางก็ยังอีกยาวไกลอยู่ดี ชึบ เจอ เยอะ ปิ้ง เจอพลังนี่ก่อน นี่ผลที่ดีที่สุด ปกติเขาต้องเลเวลตันเขาถึงจะใช้กัน แต่นี่เลเวล700ก็ใช้แล้วอะครับ ปาไม่เดเลย แต่อย่างน้อยเราก็ได้ผลมันมานะ ยังไงก็ใช้มันไปเถอะ ให้มันคุ้มกับที่เราเสียตังค์มา เสียตังค์ตั้ง3 ล้านกว่าจะได้มา ชิง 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 อ๋อบอทมาอยู่นี่แล้ว กระโดดได้อ่ะ โนทีอานะ พอดีค่อยมันกระโดดได้ โอ้ย ใช้ผลนี้แล้วรู้สึกฟาร์มยากขึ้นเยอะเลย ยุคนี้ยังไม่ใช้ดีกว่า ยุคนี้กลับไปใช้ผลมืดต่อเหมือนดีกว่า เพราะว่ามันเป็นผลโลเกีย ฟาร์มง่าย หรือไม่ก็เอาผลแสง จ่อ ปึ้ง จ้า ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยเปิดหน้าที่สังเกตหาแป๊บ อ๋ออยู่นี่ไง ระวังร้อนนะ เป็นการบอกบอทเป็นการบอกบอท อ๋อนี่บอทตัวที่เราดีดมาอยู่นี่ นี่เนี่ย เราต้องเดินถอยหลังแต่เดินถอยหลังมันช้าโคตรเลย นี่งั้นเราก็ต้องยิงสกัด skill มัน เร็วอีก3ตัว quest จะเสร็จแล้ว เราก็ต้องชวิงชวิง ดีดมันออกไป ยิงกันนะแล้วก็มังกร ถ้าเกิดใครรู้เกี่ยวกับสีของผลมังกรว่าจะดูว่าดูตรงไหนก็บอกด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันดูสียังไง เผื่อมันจะไปตรงปีกเผื่อมันจะอยู่ตรง skill อะไรแบบเนี้ยก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าผมไม่เคยใช้ผลมังกรมาก่อน เคยใช้แต่ผลแสง <laughs> เคยใช้แต่ผลแสงผลแสงก็ฟาร์มดีอยู่นะ เดี๋ยว เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกสอง มันก็เอานี่ไปกิน เอานี่ไป ผลมังกรนี่ถึงแม้มันจะฟาร์มไม่ดีแต่มันก็เท่มากเลย เอาไว้โชว์เฉยๆไม่เหมาะกับการฟาร์มเอาไว้โชว์เฉยๆ แต่ว่าฟาร์มก็ดีนะ เล่นดีอยู่ ดีตรงมันเท่ อยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นเอ้ยมันล้มให้ด้วย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่กระสุนน้ำ มันก็เอามังกรไปกิน เฮ้ยตกใจ <laughs> ตกใจนะเนี้ยตกใจตกใจ น้องกอง reload นานมากเลยอะครับ จ้า แต่มันก็ตีแรงอยู่ เราไม่อยากใช้คาราเต้มนุษย์เงือกต่อเลยเพราะว่า มันตีแรง อย่า เย้ quest เสร็จแล้วอุ้ย level up มันต้อง2วิวนะ นี่ผมก็มาฟาร์มเก็บตังเก็บ mastery ไปนะครับ รับ quest หนึ่ง ได้ตังเยอะอยู่ได้ตังมาไปสุ่มผล เดี๋ยว quest นี้เสร็จเดี๋ยวผมพาไปดูคอลเลกชันผล ของผมเองมีราคาหลักล้านอยู่หนึ่งผล แต่ไม่บอกว่ามันเป็นผลอะไรเพราะว่า มันราคาหลักล้านอะง่ายๆมีราคาหลักล้านอยู่ อาจจะเป็นบิ๊กมัมสันพระมังกรฟีนิกซ์จำพวกนี้ก็ได้ แต่ที่ผมพูดมาอาจจะไม่เป็นความจริง เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเติมหนักแบบนั้นสักหน่อย จ้า เฮ้ย 97 แล้ว 97 mastery แล้ว 97 mastery แล้ว ชิง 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 ปึ้ง ว้าวว้าว skill ว้าว เจ็บ จะตายแล้วจ้าน้องเบา เบาได้เบานะ เบาได้เบา เบาได้เบา แต่เราเนี่ยจะไม่เบาให้มัน เพราะว่ามันคือบอท เราต้องฆ่ามันไม่ใช่มันมาฆ่าเรา เกือบไปแล้ว ไงเรา เกือบได้ไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว นี่ จะตายแล้ว ช่วยด้วยครับท่านผู้ชมผมค้าง โอเคหลุดจากอาการค้างแล้วครับ skill ค้างนะเด skill ค้าง โอ้นี่โว้ยไปไหน อ้าวหาย หาย อ้าวทำไงดีครับท่านผู้ชมหาย มันหายเสีย skill ฟรีไปเนี่ย จ้าอุ้ย99 mastery แล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีผิดตัวเมื่อกี้ตีผิดตัว นี่ จ้า ตกใจเป็นหนึ่ง step เราต้องข้ามอย่างมี step แล้วตายอย่างมีสไตล์นะครับ เล่นอย่างมี step ตายอย่างมีสไตล์ ชิง จริงๆ skill ดาบเอามันแทบไม่เข้าเลย เย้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  เมื่อไหร่จะ100 mastery เนี่ย ถ้าถึง100 mastery พอมีหวังที่จะปลดล็อก skill อยู่ แต่ถ้าเกิดไม่มีทางถึง100 mastery เนี่ย อย่าคิดเลยว่าจะได้ จ้า บอทยังมีแผนในการตลบหลัง แต่ทำไมเราไม่มีแผนอะไรเลย นี้ต้องยิงไปก่อน โดนลุมแล้วครับ จังหวะนี้ผมโดนลุมแล้ว อย่าลุมหนู หนูเจ็บ นี่เนี่ย ใครใช้ผลมืดอ่ะ เอ้ย อย่าไม่ PVP เอา อะไรวะ บอกว่าไม่ PVP ไง โอ้ เป็นอะไร เป็นไร โอ้ ล่าค่าหัว ช่วงนี้เทศกาลล่าค่าหัวออกบ่อย แต่ว่าไม่เห็นต้องมาฆ่ากันอย่างนี้เลย ถ้าจะฆ่าก็ไปฆ่าที่อื่นไป มาฆ่าคนกำลังฟาร์มเลือดยิ่งน้อยๆอยู่ เฮ้ย ใส่ยากจังเลย นี่ใส่ก่อน อึ๊บ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้ว โอ้ย เสียเวลาเดินไปฟาร์มอีก ไม่รู้ว่ามันจะลาดตัวเราไปหมดเลยหรือเปล่า ถ้าโชคดีมันก็ไม่ลาดอะ แต่โชคดีมันก็ลาดอะ สมัยนี้นี่เข้าใจยาก ยิ่งเป็นคนที่เล่น Blox Fruits เข้าใจยากเข้าไปอีก เยี่ยม มันฆ่าเราว่าถ่วงเวลาให้มันรีเลือด <sighs> ต้องมาทำใหม่อีกแล้ว หงุดหงิดโว้ย ตัวเมื่อกี้หายไปไหนวะ เอ๊ะร้อยมาตอรี่แล้ว เย่ นี่เนี่ย เอานี่ไป จ้า อยู่ไหน คาราเต้ มนุษย์เงือก เบ้ โอเค โอ้ย อยากจะบ้าตาย สมองอ้ายมันรับบ่ได้ สมองอ้ายมันรับบ่ได้ ที่มันรีเลือดขึ้นมา มันรีเลือดโคตรเร็ว แต่เราดูรีเลือดดิแมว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 ทีละนิดสองนิดสามนิด เย่เย่ อีกหนึ่งตัว โอเคแล้วนะมันต้องรีเลือดเร็วสิ ผู้เล่นมักจะเก่งกว่าเสมอ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องให้บอทโหดหน่อย ไม่งั้นเราก็ชนะมันหมดทุกตัวแหละ เดี๋ยวมันอยู่ไหน ขอตัวหาอีกรอบ อ๋อ อยู่โน่น ปิ้ว ปิ้ว พัง เวลาที่สังเกตอยู่ตีไม้เขา โอ้ 103นะครับ เย้ เอาผลต่อ เอาผลต่อ บินเล่นดีกว่า วิ่งวิ่งนี่ผมบินอยู่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ บินอยู่ เห็นขาทะลุออกมาแล้ว โอเคมาถึงแล้ว มีผลบินก็งี้อะครับ <laughs> กองฟ้าเกิดไหม ไม่เกิด ไม่เป็นไร กลับบ้าน กลับบ้านไปฟาร์มต่อ เฮ้ย อะไรวะ บินกลับบ้านแป๊บ นี่ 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 skill บินบั๊กซะแล้วผม skill บินบั๊กครับ ดูดิ skill บินบั๊ก เฮ้ย ปีกยังอยู่เลยเนี่ย เฮ้ย เจอสิ skill บินบั๊ก เฮ้ย skill บินบั๊กครับท่านผู้ชม เฮ้ย ผมกลายเป็นมังกรเต็มตัวแล้ว ดูสิ มีปีก นี่ ถ้าเกิด โอ้ย มีสี่ปีกเลยเมื่อกี้ <laughs> บ้าไปแล้ว เฮ้ย เวลาเดินมีอย่างนี้ต้องสังเกต ดูนะ นี่ มีสี่ปีก ปีกหนึ่งไม่กระพี อีกปีกหนึ่งไม่กระพือ อีกปีกหนึ่งกระพือ เฮ้ย โคตรเท่ โคตรเท่ มีปีกด้วย แก้บั๊กไงล่ะทีนี้ ฆ่าตัวตาย ชิง ปีกหายตัวแรกเลย ดูสิ มันจะยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้ว โชคดีไป เฮ้ย เขาลงไปทำอะไรอะ สวัสดีฮะ ลงไปทำอะไรฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ขอผลนั้นได้ไหม ขอได้ไหมอันนั้นน่ะ ขอผลนั้นได้ไหม ขอ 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 โอ้โห ดูโยน โยนไม่ให้เกียรติผลมันเลยอะ เอามา จะไปให้เจ้าทะเลกิน เอามาดิ เฮ้ย ไม่ให้ก็ไม่ให้นะ อ๋อ ออกไปแล้วซะด้วย นี่เนี่ย พูดมังกร บินออกร้านดีกว่า วิ เย้ สำหรับคลิปนี้ไม่รู้ว่านานหรือเปล่านะ แต่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกัน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เล่นมามากพอแล้ว